สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้พาทุกท่านมาเดินชมงานงิ้วศรีสะเกษตั้งแต่หัววันเลยนะครับช่วงนี้ก็ เวลา ประมาณเดี๋ยวดูนาฬิกาก่อนนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เพิ่งจะ6 โมงเย็นนะครับตอนนี้6 โมงเย็นเนี่ยคนเยอะมากๆนะครับ
อาหารอ่างเปาก็ยังไม่จ่ายนะ ไม่รู้จะไปซื้ออะไร
ผมมาช่วง6 โมงเย็นนะครับวันนี้โอ้โหคุณผู้ชมครับของกินเยอะมากๆครับ ฝั่งทางด้านนี้ก็เยอะมากๆนะครับคุณผู้ชมครับทางแยกไปยังวัดหลวงนะครับ คนก็เยอะเช่นกัน โอ้วันนี้คนเยอะมากๆนะครับวันนี้วันที่5 ธันวาคม 2566 นะครับเวลา 18 นาฬิกาครับงานงิ้วศรีสะเกษวันนี้คนเยอะเป็นพิเศษครับ พรุ่งนี้แล้วนะครับงานงิ้ววันสุดท้ายนะครับงานงิ้วจะมีถึงวันที่6 ธันวาคม 2566 เท่านั้นนะครับ นี่ก็เป็นศาลเจ้าพ่อปู่ตา อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับ รอชมการแสดงนะครับจะมีการแสดงบริเวณนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ โอ้วันนี้คนเยอะครับคุณผู้ชมครับขณะนี้เวลา 18 นาฬิกานะครับคุณผู้ชมครับ วันนี้นะครับงานงิ้ววันที่5 ธันวาคมนะครับคนเยอะมากเป็นพิเศษครับวันนี้ครับ หรือว่าช่วงหัวค่ำอาจจะเป็นช่วงหัวค่ำก็ได้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นเวลา 18 นาฬิกาเท่านั้นครับ งานงิ้วจะมี ถึงวันพรุ่งนี้นะครับก็คือวันที่6เป็นวัน สุดท้ายนะครับคุณผู้ชม6 ธันวาคม 2566 นะครับคุณผู้ชมครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ